เจนี่เปิดใจเสียงสั่นยอมรับครั้งแรกห่างสามีเพราะเหตุนี้ลั่นไม่มีใครอยากเจ็บค่ะ เจนี่เปิดใจเสียงสั่นยอมรับครั้งแรกห่างสามีมิกกี้มาหลายปีแล้ว เผยไม่มีใครอยากเจ็บในตอนนี้เป็นทีมเพื่อลูกขอเลือกความสุขให้ลูกก่อน ในวันที่ แปด เจนี่เทียนโพสุวรรณนางเอกสาวได้เปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับมิกกี้นนท์อัลภาชน์สามีหนุ่ม เจนี่เปิดใจว่าที่ผ่านมาเจนี่ไม่อยากพูดเพราะมีลูกและแคร์ลูกมากโดยอยากเก็บพื้นที่ให้ลูกเมื่อเขาโตขึ้น เพราะเราแคร์เขามากโดยเฉพาะเรื่องของพ่อแม่ก็จะไปอยู่ใน Google แต่ยอมรับเจนี่กับมิกนนท์ห่างกันแล้ว โดยยังเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกอยู่ เราต่างคนต่างทำหน้าที่ เราคือทีมที่ต้องทำให้ลูก เรื่องครอบครัวสำคัญที่สุด ไม่มีใครอยากเสียใจหรือผิดหวัง เดี๋ยวเราทำงานเยอะจริงๆจนแทบจะเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัว พี่เลี้ยงก็ไม่มีกลับดึกขนาดไหนก็ต้องมาอยู่กับลูก เราโตเป็นผู้ใหญ่การตัดสินใจจึงใหญ่พอสมควร เมื่อถามว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานานหรือยัง เจนี่กล่าวว่าผ่านมานานหลายปีแล้ว พอเราไม่มีความสุขจะเก็บไว้ในลึกๆของหัวใจ พอเราโตมาเป็นคนของประชาชน เราต้องให้ความสุขประชาชน แม้เราจะเสียใจ เราก็จะยิ้มแต่เราไม่โกหกกับลูก เราจะอ้อมไปเพื่อไม่ทำร้ายจิตใจ ซึ่งเราสองคนในตอนนี้ก็เป็นทีมเพื่อลูก แม้เราสองคนจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม เดี๋ยวเราไม่มีใครอยากเจ็บแต่อะไรก็ไม่ได้ คือไม่ได้ ขอเลือกความสุขให้ลูกก่อน เจนี่ยืนตรงไหนแล้วแฮปปี้สุดค่ะ